สวัสดีครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัด thaiwaterstore นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูระบบถังกรองน้ำประปา เป็นระบบถังกรองสองขั้นตอนนะครับ เป็น ถังกรองไฟเบอร์กลาสขนาดกว้าง สิบสี่ นิ้วสูง หกสิบห้า นิ้วนะครับ จะเป็นขนาดที่สามารถบรรจุสารกรองได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตรนะครับ ถังแรกนะครับเราจะใส่สารกรองแมงกานีสรวมกับคาร์บอนนะครับคุณสมบัติก็กรองพวกสนิมเหล็กแล้วก็กรองกลิ่นสีคลอรีนในน้ำนะครับ ถังสองเราเป็นถังเรซินนะครับกรองกำจัดคราบ หินปูนในน้ำนะครับโลหะหนักต่างๆที่ปนมาในน้ำดิบนะครับ ระบบนี้นะครับก็คือเราติดตั้งในโรงแรมท่าพลนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ลูกค้าใช้งานมาประมาณสัก ปีกว่านะครับปีกว่าแล้ววันนี้มีโอกาสมาติดตั้งชุดที่สองนะครับที่ตลาด ของลูกค้านะครับอันนี้เป็นโรงแรมนะครับ เพิ่งเปิดใหม่นะครับเริ่มที่จะเปิดใช้บริการแล้วนะครับแหล่งน้ำเป็นน้ำประปาของ ชุมชนนะครับในเขตนี้ก็มีปัญหาเรื่องคราบหินปูนนะครับน่าจะเป็น เป็นน้ำบาดาลนะครับก็ รูปแบบการติดตั้งนะครับเราจะกรองจากท่อเมนเสร็จแล้วก็มา เข้าสู่ถังกรองนะครับสองใบนี้นะครับกรองเสร็จจะเก็บไว้ในแท้งนะครับแท้งสต๊อกน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็จะใช้ปั๊ม หอยโข่งดันขึ้นไปนะครับสต๊อกน้ำด้านบน อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยให้ ใช้ในโรงแรมนะครับ อันนี้ก็ <coughs> เป็นน้ำทิ้งนะครับเวลาที่ระบบหัว Auto Valve สั่งล้างสารกรองข้างในนะครับ เราจะตั้งตามสภาพน้ำนะครับแต่ละที่โดยปกติถังแรกถ้าเป็นน้ำที่ขุ่นมี คราบสนิมเหล็กมีกลิ่นเราจะตั้งล้างประมาณสักสามวันล้างทีหนึ่งนะครับก็ใช้เวลาล้างประมาณยี่สิบห้านาทีนะครับ ส่วนถังเรซินต้องล้างด้วยน้ำเกลือนะครับ ก็จะต้องเติมเกลือให้ก่อนที่หัว Auto Valve จะมีการดูดน้ำเกลือเข้าไปฟื้นฟูเม็ดเรซินทุกสิบวันนะครับ ใช้เกลือประมาณเจ็ดกิโลนะครับผสมกับน้ำที่อยู่ในถังแล้วก็คนให้ละลายนะครับ หัว Auto Valve ก็จะดูด น้ำเกลือเข้าไปนะครับ ชุดนี้นะครับ <coughs> ถ้าใครที่สนใจนะครับ <coughs> ก็ติดต่อเรามาได้นะครับ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่รวมค่าติดตั้งนะครับ รวมไส้กรองสารกรองนะครับ เรียบร้อยนะครับ สารกรองแต่ละถังใส่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าลิตรนะครับ สารกรองนะครับอยู่ได้ประมาณ สอง ปีถึง สาม ปีนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็ ถังไฟเบอร์กลาสก็ประมาณอายุการใช้งานก็ประมาณ สิบห้า ปีนะครับ รูปแบบการติดตั้งนะครับ ควรจะอยู่ในร่มนะครับ เนื่องจากว่าหัว Auto Valve ใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์จะมีแผง วงจรนะครับ โดนน้ำไม่ได้นะครับ ใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ใครสนใจนะครับ สภาพก็ลูกค้ายังใช้ได้อยู่นะครับ ถังกรองก็ มีหลายสีนะครับ สีเทาสีฟ้านะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง นะครับสำหรับลูกค้าใครที่เจอปัญหาเรื่อง คราบสุขภัณฑ์มีหินปูนนะครับก๊อกน้ำอุดตันนะครับ หรือเจอคราบสนิมเหล็ก น้ำมีกลิ่นเหม็น น้ำขุ่น มีตะกอนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่หจก.ไทยวอเตอร์สโตร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด หก ห้า สอง นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ